ได้ที่เขาเขาพี่น้อง ผมอาจารย์ของคนดู
ครับอย่างเกินกะ ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube นะครับทุกท่าน กับมื้อนี้ผมก็ได้ รับเชิญนะครับจากอาจารย์แนท ให้มาเป็นล่ามนะครับ แปลภาษานะครับบางท่านก็อาจสิฟังอาจสิ
บ่ใจ
บ่ค่อยรู้เรื่องนะครับอาจสิ แบบว่า ฟังยากใช่ไหมครับ ต้อง มาแปลนะครับเป็นล่ามพิเศษนะครับส่วนตัวครับของอาจารย์แนทนะครับ ครับอย่างอื่นผมก็ขอ แนะนำตัวครับผมก็ ครับหนุ่มครับ คนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อ่ะวางในอาจารย์
เอา ไม่มีเขาคิดอะไรเราอยากจะมาขอบคุณ
โอ้ครับมื้อนี้เพิ่นก็ว่าบ่มีหยังหลายครับแต่ว่า สิมาขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่จะมีมา
ขอขอบคุณคุณพี่จอนนี่มือปราบครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
การตลาดอย่างนี้
ให้การต้อนรับอย่างดีครับเป็นกันเองครับ
แล้วเราก็ขอขอบคุณ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ
ที่
FC
ทุกคน
ที่จอนนี่ทุกคนนะครับ
ที่ กดไลค์ กดแชร์
ที่ให้
กดไล
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ค์ ทุกเงินทุกกำลังใจ
ทุกเม่นทุกกำลังใจ
ขอขอบคุณ
ขอ ครับขอขอบคุณ
ด้วยใจ
ด้วยใจนะครับด้วยใจ จาก อาจารย์แนทนะครับ
ที่ให้ โอกาส
ที่ให้โอกาสนะครับ
คนของ มีอาชีพ
คนได้ แบบจังคือเพิ่นนะครับให้มีอาชีพนะครับ ต่อสู้ชีวิตนะครับ การงานนะครับหรือว่า ปัญหาต่างๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ว่าจั่งใด
วันนี้ผู้ใด สนใจ ให้สนใจ
โอ้มื้อนี้ถ้า
ผู้ใดสนใจ
ผู้ใดสนใจ
เป็นนางเอก
โอ้เป็นนางเอก
บ่ต้องนี้เรื่องนี้ โอ้ขา
โอ้ ตอนนี้เพิ่นก็ครับ สาวท่านใดนะครับ ที่ สนใจอยาก ที่ร่วมเล่นนะครับ อัน ไอ้ หนังบ่ โอ้หนัง นะครับ หรือว่าเป็น MV มิวสิกวิดีโอก็ได้ครับ ผู้สาว ผู้สาวก็จะเล่นครับ ผู้สาวก็มาครับ
แสดง
โอ้นักแสดง ตัวประกอบนะครับ รับ ครับ คนขาดหลายครับช่วงนี้ก็ แยกย้ายกันไปทำงานหรือว่า บางคนก็ไปศึกษาต่ออยู่ ต่างจังหวัดจังซี่ไหมครับอาจสิ ร่วมตัวกันยากไหมครับหมู่ แบบว่า
เคยลองกัน
หมู่เคยที่ว่าร่วมงานนำกันมานะครับ แล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่คนละจุดแล้วช่วงนี้ครับ ก็เหลือ บ่กี่คนครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ พอดี ทางโรงเรียนก็ ทางมหาลัยก็ ปิดเทอมครับก็มาเยี่ยมบ้าน อยู่ LA ครับ อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก็มาเฮ็ด คลิป ครับคลิปวิดีโอ มีฮาๆจักหน่อยนะครับที่ฮาจักหน่อยนะครับช่วง เข้าหน้าหนาวแล้วก็ รักษาสุขภาพนะครับทุกท่านนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ครับ วางเลยท่าน
ต้องขอตัวก่อน
ครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับมื้อนี้
ว่า ลูกไปได้
โอ้เพราะว่า ลูกเพิ่นสิตายครับ
ก็
ครับ กดดำบ่
อืม